อ้าวนะสองแพ็คสามแพ็คโคคือรถเบิด เจ้าหาคนไว้นะเงินเอาไว้
กราบสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฮักแพงเบิร์ดสุขุสุคนเบิร์ดสมองสุบอนเนาะ พบพอกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่ในเฮือนเนาะ <coughs> ในเฮือน หลังสีเขียวแหละเฮือนอยู่บ้านนาโมงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนพ่อเฮือนแม่เฮือนเอื้อยเฮือนน้องเฮานี่ล่ะ มาเวียกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ดีมาเวียกคือเก่าเนาะ มาเวียกเกี่ยวกับมัน น้องสาวหั่นแหละ กับ แม่น้องมินนี่นี่แหละ เนาะ <coughs> อ่าคนมาหลายพี่น้องเอ้ยชาวอาจารย์นั่นแหละเนาะ ตอนนี้กำลังเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเพิ่นอยู่ ย่อข้าวย่อน้ำเพิ่นเนาะ เพิ่นมา เพิ่นมาเฮ็ดเวียกให้เพิ่นมารักษานะเนาะเพิ่นมารักษาน้องรักษา น้องเฮาก็ ทางครอบครัวเฮาก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเพิ่นหั้นนะพี่น้องเอ้ย เนาะมันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นพี่ซัง มันเป็นหน้าที่เออมันเป็นหน้าที่แล้วก็มันเป็น น้ำใจก็แม่นเนาะบ่ว่าอยู่ไสคือกันพี่น้องเอ้ยถ้าเป็น เวียกเป็นการแบบนี้ เจ้าภาพหรือว่าเจ้าของเฮือนก็ต้องได้ย่อข้าวย่อน้ำเพิ่นอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นมาแต่กวางแต่ไกลหั้นนะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิน้อยสิหลายเฮาใดเนาะ สิน้อยสิหลายเฮาใดไปเบิ่งนำกัน <coughs> ผู้ใดก็มาเบิ่งมาชมก็ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินให้แหน่เด้อเนาะ และสิ่งสำคัญก็อย่าลืมกดมากระดิ่งพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาเนาะอย่าลืมกดมากระดิ่งเด้อเปิดการแจ้งเตือนไว้นำติ๊ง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  ไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกัน
เอาจะเบิกน้ำอยู่แต่เขาไม่เงินจ่ายว่ะ
น้ำน้ำแข็ง
เงินจ่ายเขาผมไม่ว่าชวนเนี่ย
มันเว้าเรื่องมันหลายอย่างเลย
อืม
หมอบ่แห้งเลย
ยังสำหรับปีเนาะ
อืม
ขนมนมเนยนะอยู่นะ
เออขนมนมเนยแล้วมื้ออื่นว่ามื้อตักบาตร
ซึ่งนะบ่าวซื้อมาแล้วอะไรมันเอาลงนะ
อันนี้ อันนี้สิเป็น
ว่าเฮียไว้ใส่บาตรตอนแจก
อ่าทางเอื้อยน้องเนาะลูกหลานเนี่ย
นี่แหละข้าวต้มตอนนี้
<coughs> กินข้าวมาแล้ว
หึ
กินข้าวมาแล้วบ่
กินแล้วเลย
บ่บ่อนม่วนไว้แล้วจ้ะ
หมูนี่
ตัวเขาเจ้าตัวหมู
หมูจัก
แล้วแล้วบ่
นั่งพ่อคุณแซ่ตำถั่วเพาะ แซ่บบ่ลี แซ่นี้กับกินนี้ ของแซ่
อืม เบิ่งดีๆเด้อหลวงน่ะ
อืมเหลือหลายเนาะผัดหมี่
น้อยต้องคอยเบิ่งหลวง
ข้าวหลังเขาประตั้งด้วยบัดนี้ กินไหม กินน้ำกัน
อย่างนี้ไหมแม่เป็นน้อยน่ะต้องคอยเบิ่งหลวงดี
เพิ่นยานะ
แม่ กิน เนี่ย มาตั้งเอาไว้เนาะมาก่อน
เสื้อเสื้อปีใหม่เขาเจ้าออกมาเด้
มาแต่ก่อน
ยังมีอยู่
บอกกินเรื่องมาตั้ง มันเจ้าเองเตี้ยน
เมียหลวงแล้วก็เมียน้อย
เมียหลวงเมียน้อยนี่ คืออะไร
ยังเมารถจะบ่ยังเป็นหนี้เป็นเวียน
เมาโลด นั่ง มาช่วยแต่รถจะเมาโลด
นั่งทั้ง
แต่ว่าจะไม่ได้นานที่จืดจริง
มันปุกได้กระดังเซย
นั่งอยู่นอกก็เมาบ่ เดี๋ยวกันนะ
จะเก่าผมเมาอย่างนอกแล้วแม่ แบบเมา
น้อยกันไป ไปสารลัง พ่อ จักจ้อคือจักจ้อมันเป็นอะไรคือเรียกรถรถเอาอันปิดเองปิดเองเอาไว้โลก อ้าแล้วก็พักกันหัว อ้าตัวเองนะตาลายแต่เจ้านี่นะ ว่าว่าเปิดเอง
อันเมาหรือกูน้อยก็เมาได้ ลูกนั่งลูกเจ๊เบานะ นี่น้อยเมา กูน้อย
เปิดเองนะมันเป็นยินคันเฮาบอล มันกันเอาแรงลงอ่ะนะ
เมาน้ำยาเนาะ
นี่เหม็นเด้
บ่ได้กินแห้งเด้เนาะ เนาะ
กินบ่แห้งกัน
ใส่อยู่ไทยอยู่
กินบ่แห้งมันก็นั่นได้มันแค่
มื้อนึงก็ว่าคือสิเมามันคือไปรถบ่ได้เมาได้เนาะมื้ออันมื้อนั่นน่ะ
บ่เมาคันเพิ่นบ่ได้ใส่น้ำยาปรับมันอากาศ
โอ้ย แล้วมันบ่ได้มีกินหยังมันก็บ่เมา
เมาน้ำน้ำยาเมาน้ำน้ำยาปรับอากาศ
เดี๋ยวบ่เฮาเมาบัดมันมีกินละเมา
สาวเรื่องนั่น นี่มีแต่แอร์ธรรมดา
มีเงินอยู่ที่ธนาคารขี่รถลงไปก็เสียเงินกินพอมาไปแรกๆ
สิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อืม แต่เช้าจนค่ำ เกือบสิแล้ว ร้านแซ่บ ร้านแซ่บอาหารตามสั่ง เนาะใกล้สิฮอดตลาดดงแล้ว ฮักกันแล้วพี่น้องเอ้ยพอดีพาย่าพ่อย่าแม่เพิ่น เมื่ออะไรเนาะพาเพิ่นมาแวะกินข้าวก่อนมันค่ำเนาะ ถ้าเพิ่นหิวข้าว เฮาก็หิวคือกันนั่นแหละ ว่าแต่เพิ่นหิวเฮาก็หิว เข้าไปสั่งกับข้าวก่อน แซ่บบ่ บ่แซ่บอยู่กับข้าวนะ
แซ่บนะ
แซ่บบ่
ปะลองซิวอะไรเนาะ
ฮะ เอามาให้ซิมได้ไหม
อีพ่อ ต้มแซ่บนะพ่อ ต้มแซ่บบ่ บ่จะต้มแซ่บบ่
เขินเลยเด็กเสิร์ฟเขิน
เนาะ
เจ้าสิกินข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว ข้าวข้าวเจ้ากินแล้วอยู่บ่ แบบราดข้าวเลยนะมันจัง
บ้านเขาบอกเราเอาแบบต้ม
แล้วแต่
อีแม่มานั่งใกล้ๆขึ้นหน่อยบีแม่
กินอะไรก็ได้ ยังแซ่บอยู่นี่ เอาก็ถามเจ้าของห้านเลยเนาะ
เพาะพัดอีผัวจะพัดกะเพราหมูบอกหรือในใดข้าวเจ้าหรือจะเอาต้มแซ่บกินข้าวเหนียว
ยังแซ่บเจ้าก็แนะนำมา อย่าบอกเด้ ว่าเจ้าแซ่บ
เดี๋ยว ต้มแซ่บบ่เนาะ
ห้านนี่นะ
ต้มแซ่บจ้า
เฮาว่า สิกินอยู่หักบ่บ่บ่แวะจักเทื่อ
เอา แก้วมาพัดบ่ เอาบ่ เอาพัดหนึ่ง
อยู่นี่นะมีแต่รถเนี่ย บรรทุกอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ปกติตรงข้ามมันจะมีห้างหนึ่งอยู่เนาะ
ไปกินข้าวต้มนะ คะน้าหมูหนึ่งลาดเขานะ
มาอีกแล้วคันหนึ่งทางนี้มาสั่งค่า เฮ้ยเฮ้ยบ่ได้สั่งเพื่อเขาเจ้าติ
เอาสั่งต้มแล้ว
เออ
สั่งต้มสองถ้วย
อืมอืมอืม ประมาณสิบนาทีนี่แหละ
สั่งกระต้มสองเลย
พาพ่อพาแม่เห็นมากินข้าวพี่น้องเลยเนาะ <coughs> งานเพิ่นหิวข้าว
จะสั่ง จะสั่งยังก็แม่
ทั้งเบิดก็สิบกว่าคนเนาะ สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าพุ่นน่ะ เฮาก็ยังรออยู่ผู้สั่งก่อนยังบ่ได้อยู่
มาเยอะตัง
มารอ สิเข้า ครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่บ่เคยกินจักเทื่อดอกกับข้าวร้านนี่ ยินแต่หมอน้องว่าแซ่บว่าซั่น โดย หมอน้องชายน่ะว่าแซ่บว่าซั่นบัดร้านร้านน่ะบ่แซ่บส่ำร้านนี้ว่าซั่น สิได้ฮู้มื้อนี้แหละแซ่บบ่แซ่บ มาอยู่ไกลแท้ เฮ็ดได้บ่คิดฮอดกันที่บ้านนี่ <laughs> เออ ผัวอยู่ไทยเพิ่นว่าแม่ค้า สัมภาษณ์แม่ค้าจักหน่อย ไอ้ เลิกจักโมงก็ปิดร้านจักโมง
ประมาณเก้าโมง
อ๋อเก้าโมงกลางคืนพู้น
เก้าโมง
นอนอยู่ในนี่เลยล่ะว่าเนาะ บ่ย้านที่นอนกลางคืน เอ้ามีผู้ชายเนาะมีแต่ผู้สาวอยู่บ่ย้านซะบ่ โอ้ยอย่าเว้าแน่นั่นเด้ อย่าเว้าแน่นั่นได้ บ่เป็นตาอยากมาแท้ รอพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะมีแต่คนเฮาเบิดนะ เนาะเต็มโต๊ะอยู่นั่งแทบสิบ่ว่าง โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เนาะผู้อยู่นอกผู้ก็แม่น ขอบคุณขอบคุณในไลน์ที่เขาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเอาไว้พ้อใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วสำบายดีสำบายดี ยังบ่ได้เบิ่งกับข้าวดอกว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ